สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมากมายหลากหลายสไตล์นะครับ แถมยังมีเก็บปลายทางด้วยนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหน สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ มาดูองค์แรกกันเลยครับ เป็นเหรียญรอห้าเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อเกษมสร้างนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อเกษมกำลังดังเลยนะครับ พระกำลังขยับขึ้นนะครับ เหรียญนี้ไม่แพงนะครับ แค่หลักร้อยนะครับ เอาไปใช้พุทธคุณแทนรุ่นแพงๆของหลวงพ่อได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อทองอยู่วัดดักขนนนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทนะครับ หลวงพ่อท่านเก่งนะครับ อันนี้เป็นพระยุคเก่าของท่านนะครับ ราคาไม่แพงนะครับพี่ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อหลังยันไม่ทราบที่นะครับ หากพี่ๆท่านใดทราบที่ ก็ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ไม่แพงเหมือนเดิมครับ ต่อมาเป็นพญาครุฑไม่ทราบที่นะครับ ช่วยเรื่องเสริมดวงป้องกันพูดผีปีศาจนะครับ เด็กๆคล้องได้ผู้ใหญ่คล้องดีนะครับ เลี่ยมพลาสติกติดรถก็ได้นะครับ แบ่งให้หลักร้อยครับ ไม่แพงครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมมาพร้อมกรอบปิดหลังเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่ารุ่นไหนนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดทราบรุ่น รู้ราคาเล่นหา อยากได้เอาไว้ใช้ ติดต่อผมมาได้เลยครับ ต่อมาเป็นพระเถรขวาดลานนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกเก่ามากนะครับ กรอบพลาสติกแบบนี้ต้องมี สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นนะครับ องค์นี้ผมไม่ทราบที่นะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดทราบที่ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญเตารีดหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังเขียนว่าเฉลิมพลนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ ผมมีสององค์นะครับ องค์ที่สองครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ หล่อได้ชัดเจนครับ ลายเซ็นด้านหลังชัดเจนนะครับ ถ้าสนใจติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นสมเด็จแตกลายงาหลังเรียบนะครับ แบบนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ ผมแบ่งให้ราคาไม่แพงนะครับ เอาไปใช้แทนพระแพงๆได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นพระยี่ห้าศตวรรษนะครับ พิธีใหญ่ปี สองพันห้าร้อย นะครับ เกจิชื่อดังทั่วประเทศร่วมปลุกเสกเป็นพระดีราคาถูก และน่าใช้นะครับ ช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงเลยครับ ต่อมาเป็นสมเด็จปกโพล่มเย็นนะครับ เนื้อผงน้ำมันของหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับ เกจิชื่อดังของจังหวัดสุพรรณนะครับ หลวงพ่อท่านเก่งนะครับ ต่อมาเป็นพระร่วงหลังลายผ้านะครับ เนื้อชินเขียวนะครับ องค์นี้แบ่งให้ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นเนื้อชินเงิน เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันอันเป็นล้านนะครับ แบบนี้ไม่แพงครับ เอาไว้ใช้ได้เลยครับ ต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จโตนะครับ มาพร้อมกรอบเลยนะครับ พี่ใครซื้อไปผมแถมกรอบให้เลยครับ องค์นี้ยังไม่ได้แกะดูว่าเป็นวัดไหนนะครับ สมเด็จโตเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องนะครับ ใช้แทนรุ่นแพงได้เลยครับ สนใจติดต่อมาได้เลยครับพี่ ต่อมาเป็นสมเด็จผงน้ำมันนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อลาย ปิดหลังไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ อาจจะเป็นของหลวงพ่อกวยก็ได้นะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับพี่ ต่อมาเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะครับ เนื้อหาเก่านะครับ ผมได้มาพร้อมกล่องเลย แต่ไม่รู้ที่นะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรู้ที่ สนใจยังไงก็มาคุยกันนะครับ ต่อมาเป็นพระจตุคามรามเทพนะครับ ช่วงนี้กระแสกำลังกลับมานะครับ องค์นี้ผมไม่รู้วัดไหนสร้างรุ่นไหนนะครับ แต่ผมดูจากศิลปะน่าจะพอมีราคาบ้างนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยครับ อี พี นี้จบแล้วนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องใน อี พี นี้สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรและแอดไลน์ได้เลยนะครับ มีเก็บปลายทางด้วยนะครับพี่บริการทุกระดับประทับใจนะครับ สวัสดีครับ